DJ โจรีมิก
I found love in you, please don't waste my time. Try to work this out, I done broke my spine. For you, only for you, for you. We done said forever till the end. Just a few more years till you wear that dress. Just a few more years till I big best man. With a big bright rock on your left hand. You were there when I was down bad.
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง อันดับแรกก็หยิบมือถือของทุกคนขึ้นมาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเถิบมาด้านนี้นะครับ ผมจะขึ้นหน้าจอไว้ข้างๆด้านนี้นะครับ ก็ทำตามเลยนะครับ โอเคนะครับผมหน้าจอขึ้นมาเลยนะครับผมก็ทำตามเลยนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมก็ เข้ามาที่ตั้งค่าของแต่ละคนนะครับ แน่นอนว่ามือถือของเราเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมก็มาที่ตั้งค่าของแต่ละคนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่เกี่ยวกับมือถือนะครับ เกี่ยวกับมือถือแล้วให้ทุกคนหาคำว่าหมายเลขบิลนะครับ ตรงนี้นะครับผมแต่ละเครื่องย้ำนะครับ มันจะอยู่ไม่เหมือนกันนะครับผมหาเสร็จปุ๊บให้เราคลิกนะครับผมกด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 ย้ำๆนะครับ ประมาณ 3-4 ครั้ง มันจะขึ้นคำว่าเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เสร็จแล้วเราก็มีโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็หลังจากนั้นเราก็หาโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับผมของผมจะอยู่ที่ตั้งค่าเพิ่มเติมของทุกคนอยู่ตรงไหนก็ หาเอานะครับผม เพราะว่าถ้าผมบอกไปมันอาจจะไม่ตรงกัน โอเค ต่อมาเราก็เจอแล้วนะครับผมสำหรับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับผมก็กดเข้าไป มันก็จะมีโหมดอะไรให้เราปรับเล่นๆมากมายหลายอย่าง ไม่ต้องไปปรับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนนะครับ หาคำว่า ไหนวะ นี่นะครับผมความกว้างต่ำสุดนะครับผมนี่ตรงนี้เลยความกว้างต่ำสุดนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมปรับไว้ 399 ซึ่งค่ามาตรฐานนะครับผมของแต่ละคนนะครับผมของทุกเครื่องเลยจะตั้งไว้ประมาณนี้ 360 นะครับผม 360 นะครับผมซึ่งนักแข่งเนี่ยเขาจะปรับตั้งแต่ 400 ไปยันถึง 1,000 เลยนะครับ แต่ว่ามือถือของบางคนอาจจะไม่รับรองณตรงนั้นนะครับผมถ้าใครตั้งเกิน 600 ขึ้นไปแล้วขึ้นหน้าจอสีดำแสดงว่ามือถือของท่านไม่รองรับนะครับผมก็ให้เราทำการตั้งต่ำกว่านั้นลงมานะครับผมสำหรับผมก็ลองมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น 400 ไปถึง 800 นะครับแต่ว่า 600 ไปถึง 800 ผมลองแล้วไม่ work เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาปรับเพียงแค่ 400 พอนะครับผม 400 พอนะโอเคผมจะตั้ง 400 พอนะใน 4,000 อะไรวะ กด 400 ปุ๊บนะครับผม ปรับโหมด 400 ปุ๊บนะครับผมมันจะตั้งค่าให้เป็น 399 นะครับมันจะไม่เต็มหน่วยเท่าไหร่นะครับจะสังเกตได้ว่านะครับไอคอนตัวหนังสืออะไรจะเล็กลงนะครับผมแค่นี้ก็เป็นการเปิดโหมด DPI แล้วนะครับผมมันมีประโยชน์หรือเปล่าในการงัดหัวนะครับมันก็ช่วยได้นะครับช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าจะให้มันโดนหัวทุกเม็ดเลยเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่นะครับแต่ว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์การโดนหัวที่สูงขึ้นนะครับแต่ถ้าจะให้โดนหัวทุกเม็ดเลยเนี่ยอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ฝีมือของเราแล้วแหละนะแล้วก็อยู่ที่การตั้งค่าในเกมนะครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์คร่าวๆที่ผมเล่นกันนะครับผมว่าเป็นยังไง
Just a few more years till you wear that dress. Just a few more years till I big best man with a big bright rock on your left hand. Hey, you were there when I was down bad, held me down when I was feeling stuck. Your imperfections are what made you, please don't change yourself. I fell in love with you not knowing I could fall in love. I swear the best of me comes out when you around to show me care. Your selfless heart is in my prayers. Made a cold heart soft, broke through some layers.